ก่นัน็้องมถ้าถ้ามีการแก้ไขนแก้ไขได้แต่ว่าลูกค้าตออยู่ที่หน้างานต้องคอยเ็ ก็จะมีเอกสารมาให้เราเซ็นที่พี่จะเซ็นเอนอันนี้ผมต้องเซ็นใช่ไหมพี่ตองเซ็นหมผมไม่เซ็นได้ก็เอาส่งไลน์ให้งหลังเป็นไมะะ่ถึงได้นแค่ตัวยืนยันว่าตอี้มือันนี้มัน,น, <laughs> น,นไม่มีที่จับนะนเพราะว่า,วาติดตาลชุป ทีอเขาเกิดเขาจะใส่ก็าใส่ได้กเดี๋ยวก็ไม่เกี๋วรู้จัจตู้เย็น